คำว่า Façade นั้นมาจากภาษาฝรั่งเศส หมายถึงองค์ประกอบด้านหน้าอาคาร หรือที่เราเรียกว่าเปลือกอาคาร ซึ่งเป็นส่วนภายนอกที่สำคัญมากสำหรับอาคาร ดังนั้นผู้ออกแบบจึงออกแบบอย่างดีที่สุด เพื่อให้แต่ละอาคารมีเอกลักษณ์ และมีความโดดเด่นจากอาคารอื่นๆ Double Skin Façade หรือผนังสองชั้น คือการกุหรือหุ้ม Façade ภายนอกอีกชั้นให้กับอาคาร โดยเว้นระยะออกจากผนังภายในเล็กน้อย ให้ประโยชน์ในการกรองแสงแดด ลดอุณหภูมิ สร้างความเป็นส่วนตัว Building from Facade Façade ประเภทนี้จะถูกออกแบบให้เป็นทั้งผนังและเป็นเปลือกอาคารในองค์ประกอบเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารอย่างชัดเจน โดยได้รับอิทธิพลจากการออกแบบมาตั้งแต่ยุค Modern Movement เป็นต้นมา ซึ่งรูปทรงของ Façade ประเภทนี้ จะเน้นการเล่นกับรูปทรงของอาคารแบบเพียวๆ
ก็คือเดิมอาคารนี้นะครับเป็นกระจก3ด้านครับแล้วก็มันจะมีแสงแดดเข้าตลอดเวลาครับ คือทางทีมผู้ออกแบบเนี่ยก็เลยออกแบบ Façade ด้านนอกขึ้นมานะครับเพื่อลดความร้อนและเราต้องการจะให้ตัวอาคารเนี่ยสื่อสารกับผู้คนที่ผ่านไปมาให้จดจำอาคารของเราได้ครับ เป็นอลูมิเนียม laser cut การออกแบบลายเพื่อความสวยงามด้านนอกเลือกอลูมิเนียมเพราะว่าด้วยน้ำหนักที่เบาแล้วก็ช่วยในการป้องกันสนิมในระยะยาว แนวความคิดของลายวงกลมที่เห็นนะครับก็คือมาจากหยดน้ำที่หยดลงบนผิวน้ำนะครับมันสื่อถึงความไม่หยุดนิ่งครับ เลือกใช้โคมฟลัดไลท์ออโดด้วยรูปลักษณ์ของออโดเนี่ยเป็นทรง linear สามารถติดตั้งต่อกันในระยะยาวได้ถ้าเป็น Façade ฉลุลายคือเราต้องการเอฟเฟกต์ของแสงการติดตั้งก็คือเราต้องติดตั้งด้านหลัง Façade โดยรูปแบบของ Façade ก็คือมีการจัดวางแบบส่องขึ้นและลง เราต้องการจะให้ตัวอาคารเนี่ยดึงดูดความสนใจจากผู้คนโดยใช้สีและแสงก็จะเป็นพวกกลุ่ม RGBW นะครับที่เลือกใช้จุดประสงค์ที่เลือกเพราะว่ามีความหลากหลายของสีนะครับและสีเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารถึงช่วงเวลาและเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับและเราเลือกใช้ระบบที่สามารถ set scene ตามความต้องการของเราได้เลยเอาจุดนี้มาสื่อสารกับผู้คนนะครับ
Facade Lighting เราใช้เป็น Pharos Lighting Control ครับ ส่วนเทคโนโลยีในการส่ง scene ใช้เป็นโปรโตคอล DMX 512/RDM ครับ DMX จะเป็นการสื่อสารทางเดียวครับ จะไม่สามารถตั้งค่า address ผ่าน Signal Cable DMX ได้ครับ แต่ถ้าเป็น DMX/RDM เราสามารถที่จะสื่อสารกับ Decoder หรือตัว Driver ที่อยู่ภายในตัวโคม ในการตั้งค่า address ตั้งค่าแสงผ่าน controller ของ DMX RDM ได้เลยครับ ในเบื้องต้นนะครับ scene หรือการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น scene timeline ของโปรแกรม Pharos Designer 2 รูปแบบ scene ออกแบบมาสำหรับ Lighting Designer อยู่แล้วครับ จึงใช้งานได้แบบไม่ติดขัดครับตรงส่วนนี้ สำหรับอาคารใช้เป็นระบบแสงแบบ RGB บวก Turnover White นะครับ จึงเลือกใช้ชุด controller ที่เป็น Pharos Lighting Control เพราะสามารถควบคุมได้ทั้งแสงที่เป็น RGB แล้วก็ Turnover White และใช้โคม Eldo ของ LIGMAN ครับผม จะใช้การตั้งค่าผ่าน controller คือเชื่อมต่อแล็ปท็อปกับ controller ผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือสาย LAN Cable สำหรับ network ภายในเท่านั้น โดยจะต้องใช้ network เดียวกัน หลังจากนั้นเปิดโปรแกรม Pharos Designer 2 นะครับ แล้วก็ สร้าง scene แล้วก็ทดสอบการเล่น scene แบบ real time ได้เลยครับ แล้วก็การตั้งค่า ผ่านคลาวด์ Pharos นะครับ เป็นการสร้าง scene และอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์หลังจากนั้นนะครับ สั่งให้ scene หรือไทม์ไลน์ที่เราตั้งนะครับ เล่นตามเวลาที่เราต้องการที่เรากำหนด โดยใช้โปรแกรม Pharos Designer 2 ในการสร้างตัว scene และก็ไทม์ไลน์นั้นครับ
ครับสำหรับความท้าทายก็คือการติดตั้งให้ตรงต่อความต้องการของผู้ออกแบบให้มากที่สุดนะครับตัวงานเนี่ยต้องดูดีทั้งในส่วนของกลางวันและกลางคืน ก็คือในส่วนของ Lighting เนี่ยแสงมีความ smooth มีความสม่ำเสมอทั่วทั้งอาคาร ครับแล้วก็ในส่วนของกลางวันเนี่ยก็คือถ้ามอง จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยก็คือจะไม่เห็นในส่วนของตัวโคม หรือว่าวัสดุที่ใช้ประกอบพวก driver หรือว่าพวกสายไฟครับผมตัวงานติดตั้งบนพื้นที่สูงนะครับแล้วก็ตัว facade เป็นแผ่นที่มีขนาดใหญ่พอสมควร การต้านแรงลมในการติดตั้งต้องระมัดระวังครับแล้วก็มีเครื่องมือที่ safe สำหรับพนักงานในการติดตั้ง ในการติดตั้งตัว facade อยู่ที่ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งครับสำหรับการติดตั้งโคมไฟก็อยู่ประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ครับผม ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งก็คือครั้งแรกเนี่ยเราจะนำตัวอย่างโคมประมาณสัก1กลุ่มมาทำการติดตั้ง mock up เพื่อดูการส่องสว่างว่าตัวโคมเนี่ยส่องสว่างทั่วถึงหรือเปล่ามีติดปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่าถ้าในส่วนของแสงตรงต่อความต้องการแล้วเราค่อยดำเนินการติดตั้งเต็มทั้งอาคาร หลักๆก็คือเราต้องดูว่า พื้นที่การติดตั้งหรือว่าตัวอาคารที่เราติดตั้งเนี่ยวัสดุเป็นอะไรเป็นโลหะเป็นปูนหรือว่าเป็นกระจกหรือว่าเป็นกระเบื้องยกตัวอย่างถ้าเป็นโลหะเนี่ยติดตั้งโดยการยึดเจาะหรือว่าเชื่อมวัสดุที่เป็นปูนใช้ยึดเจาะมีฟุกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของวัสดุที่เป็นกระจกหรือกระเบื้องตัววัสดุมีความเปราะบางแตกง่ายในการติดตั้งก็คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ